ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Island of Survival นะครับ ผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับNaNay วันนี้ผมก็จะมาช่วยเขาชิงเหรียญเหมือนเดิมครับ แต่ว่า คราวนี้เป็นแคนของลูคัสนะ ถ้าใครรู้จักลูคัสก็ลูคัสบักจ๋าละมั้ง อันนี้ผมมาช่วยแบบเขาชวนผมมาอีกที ผมไม่ได้รู้จักลูคัสเป็นการส่วนตัวนะ โอเคโหแอร์ก็ตกแล้วนะครับ ตอนนี้ไปที่นิวเคลียร์ รู้สึกว่าเขาบอกว่าบ้านของศัตรูจะอยู่ตรงนิวเคลียร์ด้วย พูดง่ายๆคือเขาถึงก่อนเราแน่นอนอ่ะ ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าแบบ เขาต้องถึงก่อนแล้วเขาก็กันไง เราต้องตีฝาเข้าไปหรืออะไรประมาณนี้ถ้าเอาไปชิงเหรียญอะ เหมือนคนเราจะน้อยกว่าเขาด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาทำบ้านแคมป์นะครับ ผมว่าน่าจะเกิดการตายเกิดขึ้นแน่นอน โอเคก็ออกไปเตรียมตัวก่อนเลยนะ ผมจะพยายามอ้อมไปทางด้านนู้นก่อนนะ เพราะว่าถ้า ออกไปทางเดียวมันจะไม่ได้มุมยิงไง ถ้าไปฝั่งเดียวกันหมดอะ ว่าจะฉีกออกไปให้นะ พวกเขาน่าจะถึงกันแล้วล่ะ โหภาพมีปัญหาว่ะ เหมือนภาพผมจะแตกๆไงไม่รู้อะ โอเคกลับมาละ เหมือนมีคนขับรถออกมา พวกเขาเริ่มจะรู้ตัวกันแล้วนะ น่าจะเริ่มออก มายิงสู้กับเราละ พยายามหามุมก่อน เพราะเราน่าจะอยู่ประมาณทางนู้นกัน ผมฉีกมาคนเดียวเลยนะเนี่ย เหรียญตกแล้วอะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย ออกมากันละ โหเหรียญออกประตูนู้นไปเลยอะครับ ไม่น่าจะทันแล้วนะดูทรง เขาเร็วกว่าเราอะ เดี๋ยวขอตั้งบล็อกกัน เพราะว่าต้องเปลี่ยนแผนแล้วอะจากที่จะมาชิงเหรียญนะกลายเป็นว่า หาของเข้าบ้านดีกว่าว่ะ ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้เหรียญหรอก เนี่ยเขาส่งคนออกมายิงเล่นยิงกับเราละยิงกันอะ พวกเราไม่มีใครอยู่ฝั่งนู้นเลยนะแล้วเขาออกประตูนู้นไปแล้วอะ ไม่น่าทันเนาะชัวร์ หาที่เล่นทำที่เล่นก่อน ยิงกันกระหน่ำมากเลยว่ะ โดนนัดเดียว โอ้ข้างหน้าเต็มเลย เจ็บ โดนไป2นัด โอ้คนนั้นโดน โอ้เจ็บหนักเลยคนนั้นอะ โอเคล่วงไปหนึ่ง อยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วกระสุนจะหมดเอาว่ะผมว่า ผมไม่ได้เอากระสุนมาเยอะ โหยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อยวะผมว่าผมอ้อมดีกว่า โหกระสุนเหลืออยู่100กว่า เดี๋ยวไปทางนู้นก่อน เดี๋ยวผมจะหาทางเลียบกำแพงไปนะผมคิดว่า เขาไม่น่ารู้ตัว ยิงทีเผลอยิงทีเผลอ หนีก่อน ตรงนี้โล่ง วิ่งโดดกลับเข้าไปละ ข้างบนมีคน แปลกว่ะ อ้าวผมค้างว่ะ ต้องรีล็อกอีกอะ เซิร์ฟมันหน่วงๆเวลาคนเยอะๆนะมันทำให้แบบเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามีคนเข้ามาชาร์จก็ตายอ่ะ ตายฟรีเลย ตรงนั้นยังมีคนอยู่เลยว่ะผมเข้าไปข้างในหน่อย ก็ว่าอยู่มีเสียงเท้า โอเคก็เริ่มเลาะมาแล้วนะ เห็นแล้ว โอ้โหเต็ม เจ็บ ไม่ล่วงว่ะ ล่วงวันนี้ยิงล่วงไป2ทีแล้วนะ ไม่ล่วง ลูกปืนผมใกล้จะหมดแล้วอะ โอ้โห เวรละ วิ่งกลับละ ล่วงอีกครั้งล่วงครั้งที่3แล้วนะคนเนี้ย เพื่อนเขาก็ล่วง ล่วง2ล่วง3 สามหมอก รอบนี้ไม่มีสิทธิ์ลุก ประเด็นคือลูกปืนจะหมดแล้วจ้า หมดแล้วด้วยแหละเหลือแต่ในปืนแล้วนะตอนนี้ลูกปืนผม เอาไงวะเนี่ย ยังพยายามเข้าใกล้หาลูกปืนไม่ได้เลยนะเดี๋ยวไปดูศพตัวนั้นก่อน เอ้ย มาโอ้โหมาไงวะโอ้ย ร้อยเลย โอ้ลูกปืนก็ไม่มี ลงไปอีกหนึ่งเฮ้ยอย่าเพิ่ง เอาลูกปืนหมดชิป โอ้ล่วง ขออีกที โอ้โหหมดทุกอย่าง หาลูกปืนด่วนเลย โอ้ชิปเป่งแล้วว่ะ เฮ้ยเพื่อนมีลูกปืนมาเพื่อน เติมเลือดแป๊บ อ้าวโหเพื่อนขอกระสุนเหมือนกันอีกผมก็ไม่มีว่ะ ต้องวิ่งไปหาตามศพแล้วอะ ไปเราไปตายเอาดาบหน้าไม่ต้องขอเพื่อนเราก็ไม่มีอะไป โอ้ยข้างหน้ามีคนด้วยใครไม่รู้นะแต่เราไม่มีลูกปืนเรายิงไม่ได้ ไม่มีว่ะ โอ้โหไม่มี ขอลูกปืนหน่อยขอลูกปืนหน่อยครับ ไปข้างหน้ามีกล่องข้างหน้ามีกล่อง โอเคโหเหมือนฟ้าประทานนะให้มาแค่100 นัดก็ยังดีวะ เอ้ยเอ้ย โอเคล่วง โห แบบว่าเปลี่ยนแม็กปุ๊บได้ใช้เลยอะเมื่อกี้ถ้าไม่ได้แล้วก็ตายอะผมว่าไม่มีลูกปืนยิงสวน เดี๋ยวขอเติมเลือดแป๊บนึง โอ้โห อย่างลุ้นเลยเมื่อกี้ ร่วง โอ้เพื่อนเพื่อนก็ร่วง โอ้โหปืนเต็มเลยโอ้โหลูกปืนโอเค โอ้โหยาเรียบร้อย ตั้งตัวแล้วผม ร่วงไปอีกหนึ่ง ข้างหน้ามีคนว่ะ ผมวิ่งหนี จะเอาของเข้าบ้านใช่ไหมน่ะ ร่วง ซ้ำออกไปก่อน เอ้า เจ้าปืนพัง โอ้ มาพังอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ย มาใหม่ครับ take two เมื่อกี้ปืนพังคามือเลยว่ะโอ้โห จังหวะโคตรแย่ เหมือนเขาจะได้ของกลับไปสวนแล้วอะ เนี่ยต้องเอาของกลับมาให้ได้เยอะที่สุดนะตอนเนี้ย ไหนก็ไม่ได้เหรียญแล้ว ต้องเอาของกลับมาให้ได้เยอะๆไม่มีอะไรเลย ปฏิบัติการล่าของ ของเมื่อกี้ล่วงไปแล้วนะอันนี้ล่าใหม่ ตรงนู้นยังมีคนอยู่เลย ไม่ตายไม่โดนด้วยมั้งน่ะ เดี๋ยว โอ้อันนี้คนนี้ดมของใหญ่ ร่วง นี่มันหน่วยเก็บของนี่หว่า มาเก็บซากเข้าบ้านอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยวิ่งตัวเปล่ากันแล้ว คานหลบมุมเนี่ยนะ โอ้โหมีแต่ตัวเปล่า ผมว่าเขาเริ่มตายกันเยอะแล้วอ่ะ ต้องรีบเคลียร์ของนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าบ้านเขาได้ เราจะจบ โอ้ย เยอะอยู่เยอะอยู่ นึกว่าโอ้โหนึกว่าศัตรู โอ้โหยาเต็มเลย ชุดไฮ ช้าว่ะ โอเค มีตรงไหนอีกหนูข้างหน้า ร่วง โดนเพื่อนเรายิงร่วงนะไม่ใช่ผม สามออก หมดยังเนี่ย เดี๋ยวหาของเก็บอีก นี่กล่องนี้กล่องนี้ โอ้โหเต็มเลย ไม่ได้เหรียญก็ต้องเอาของนะครับ เราจะไม่กลับบ้านมือเปล่านะ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวผมเอาของกลับบ้านก่อน น่าจะเยอะแล้วอะ โอเคก็เอาของมาเก็บที่บ้านก่อนนะตอนนี้ เพราะว่าตกไปก็เสียดายแย่เลยเนี่ย ของเต็มเลย โอ้โห โอ้เต็ม โอ้เต็ม โอ้กล่องหมด ทิ้งพื้นก่อนแล้วกัน ดีกว่าตกข้างนอก มันเต็มแล้วอะ เอาไงดีวะเนี่ย กองไว้นี่เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเอา ไปยิงต่อกัน กลับมาอีกรอบนึงนะครับผม ดูสิจะเป็นยังไง หาของอีก โอเค ล่วง ล่วงอีก ล่วงอีก เมื่อกี้ซ้ำนะ ไม่ได้ล่วงอีก ซ้ำไปอีกหนึ่ง ล่วงไปอีกหนึ่ง เนี่ยตัวเก็บของนั้นเลย โอ้โห ตัวเปล่าทั้งนั้นเลย ไม่ได้การแล้วเนี่ย ดิ ตัวเปล่าทั้งนั้น น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าพวกมันไม่เอาของออกมาแตกแล้ว เหลือแต่ของที่ยังอยู่ตรงเนี้ย ถ้าสมมติว่ามันเอากลับไปได้ก็คือจบแล้ว มันไม่ออกมาแน่ ต้องรีบเคลียร์ให้ได้นะ ทางบ้านก็ยิงอย่าเลย แต่ผมว่าทางบ้านเขายิงไม่ค่อยแม่นนะ อย่ายิงไม่ค่อยโดนผมเลย ไม่ใช่ยิงไม่ค่อยโดนเดี๋ยวยังยิงไม่โดนผมเลย โห ตั้งบล็อกไม่ได้ว่ะ รีบเคลียร์ด่วนเลย โอ้โห นอน เอาซะเนียนเลย เคลียร์ของ เนี่ยยังพอมีนะ ยังพอมีอยู่ ตัวทางบ้านยิงจังวะ ขอยิงบ้างเด้ เจ็บดิ โดด พอไกลๆมันเหลือ36เองวะ โคตรเบาเลย โอ้โห ยังมีนะของดูดิ รีบเคลียร์ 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 เอามาให้หมด เอามาให้หมด เอาทุกอย่าง ผมก็หลอนนะ กลัวคนมาด้วย วิ่งมาอีกแล้ว ตัวเปล่า ยิงยากไว้โดดไปโดดมา ร่วง นี่ชุดไฮก็ยังเหลือนะ หมดละตัวนี้ ในบ้านก็ยิงลูคัสเข้าไปเนียนในบ้านเขา <laughs> โคตรเนียนว่ามีบินด้วย เฮ้ยโดนไปนัดหนึ่งข้างล่างก็มี ร่วง แน่นอนเนียนว่ะ ขออีกที นู่นตัวนึง ร่วง ตัวเปล่าทั้งนั้น หมดแล้วมั้ง แน่แน่แน่ยังจะยิงมาถ้ายิงในกรงผมไม่สู้นะแต่ยิงนอกกรงจะยิงสวนอยู่ ผมไม่มีแล้วผมเอาของไปเก็บบ้านดีกว่า ไม่ดิเอาของไปเก็บบ้านใหญ่เลยดีกว่านะเพราะว่า มันเอาตัวเปล่ามาแล้วอะไม่คุ้ม ร่วง คนนี้โดนผมยิงร่วงอย่างบ่อยตั้งแต่ต้นคลิปเลยมั้งเนี่ยตั้งแต่ต้นตอนที่อยู่หน้านิวเคลียร์เลย โอ้โหไกล อันนี้ไกล บวกแหลกด้วย โอ้ไม่โดนไปดีกว่า เก็บของดีกว่า ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่อง เหรียญเดี๋ยวค่อยให้พวกลูคัสพวกแคนลูคัสเขาไปจัดการเนาะแล้วกันเพราะว่าเขาชวนผมแค่มาช่วยเขาชิงเหรียญนะ ตอนนี้ก็ของเดี๋ยวเตรียมขนของกลับบ้านนะครับ ที่เรายิงมาได้ทั้งหมดเมื่อกี้ ผมเอามาเซตเดียวอะ เซตแรกยิงจนกระสุนหมดไปเลยอะแล้วก็ตาย ก็ค่อยกลับไปเอามาใหม่นะนี่ก็ประมาณนี้นะของ รวมๆกับคนอื่นนะไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก เดี๋ยวผมจะขนให้ได้เยอะที่สุดเลย เอากลับบ้านไปให้เขานะ ให้เขาไปทำสารต่อไปลงไปเลทอะไรก็ว่ากันไป นี่เนี้ยคนที่เขายิงกับผมคนที่เขาได้เหรียญอ่ะเหมือนเขาเป็นฝรั่งหรือเป็นฟิลิปปินส์หรืออะไรสักอย่างแต่เขารู้จักผมด้วยเขารู้จักช่องผมเฉยเลยอ่ะ ผมก็ดีใจนะที่เขารู้จักก็ขอบคุณมากนะที่แบบ รู้จักกันอะไรเงี้ย เห็นทักผมมาอะไรเงี้ยผมก็อยากคุยเป็นภาษาอังกฤษกับเขานะแต่ว่า ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ไง ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองทำ บรรยายภาษาอังกฤษแบบนิดๆหน่อยๆดูนะเผื่อเขาจะได้เข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเขาแบบ ดูช่องผมด้วยอ่ะก็อยากลองดูนะ โอเคก็เดี๋ยวคลิป นี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับผมก็เนี่ยเคลียร์ของเอาของกลับ เอาของกลับบ้านให้ลูคัสนะ แล้วเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรละผมคงไม่ได้มาช่วยลูคัสขึ้นฮอหรืออะไรเลยอะเพราะว่า อันนี้ผมมาช่วยแบบ แค่ชิงเหรียญอย่างเดียวอะไรอย่างงี้นะไม่ได้เป็นแพ็กเกจคู่เหมือนคลิปก่อนๆอะไรประมาณนั้นอะ แต่ถือว่าวันนี้ยิงสนุกนะผมว่า ยิงมันดี มันจะไม่มันได้ไงเพราะเราได้ของไงถ้าเราไม่ได้ของเราก็จะไม่สนุกไงนึกออกไหมหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าไม่ได้เหรียญแต่ก็ได้ของนะครับ โอเคก็ ถ้าใครชอบคลิป ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ รบกวนช่วยติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ต้องมารักกู Haters gonna hate ไม่ต้องมารักกู Just do what you wanna do ไม่ต้องมา